สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องออมสินคารีวิวนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวมาม่านะคะ เป็นมาม่าที่เอ่ออะไรล่ะ ที่เขาบอกว่ามันไม่ต้องใช้ไฟนะคะ แต่ว่าแบบมันเป็นการใช้น้ำนะคะนี่น้ำแบบนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมของก่อนนะแป๊บหนึ่งโอเคนะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมไม่ต้องเห็นหน้าเราก็ได้นะคะว่าอยากเห็นใช่ไหมอยากเห็นก็เห็นยังไม่มีใครบอกเลยโอเคนะคะ เห็นแค่ของก็พอนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะไหนเนี่ยนี่นะคะเราเอาเป็นรสหม่าล่านะคะโอ้ยยุงเยอะมากนี่ของนี่นะคะนี่ใช้พัดวีนะคะล้อเล่นนี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้มันเขียนว่า hot cup นะคะก็คือมันร้อนถ้วยนะคะอุ้ยนี่นะคะมีช้อนส้อมมาให้นะคะแล้วก็จะมีอันนี้ก็จะน่าจะเป็นเครื่องปรุงแล้วก็มีเห็ดหัวหนูเฮ้เห็ดหูหนูปะอันเนี้ยใช่ไหมเห็ดหูหนูนะคะก็จะมีมาม่าธรรมดานะคะห่อละหกบาทบ้านเรานะคะจะมาดูกันข้างในว่ามีอะไรแกะไม่ได้นี่นะคะข้างในก็จะเป็นเอ่อถุงไฟนะคะถุงเดียวนะคะมีอันเดียวทุกคนจะได้เห็นเดี๋ยวเราขอแกะอันนี้ออกก่อนก็แล้วกันนะเราก็จะแกะซองนี้ลงไปก่อนนะนี่แกะมาแล้วก็ใส่ลงไปนะไม่ใช้มือแกะนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะก็ใส่น้ำตามขีดที่เขาบอกเห็นไหมที่มันเป็นอย่างเงี้ยโอเคนะก็จะมาใส่นี่นะคะน้ำเราเฮ้ยเราขอแกะของก่อนได้ไหมอ่ะไม่งั้นเถื่อมันเดือดเห็ดลงไปนี่ทุกคนมีอันนี้เห็ดเห็ดด้วยมันมีอันเม็ดเม็ดด้วยทุกคนคืออะไรมันเหมือนมันอยู่ในแบบพะโล้ที่ว่ามันเป็นดอกไม้อะดอกไม้กรอบๆดำๆนั่นแหละทุกคนของรกมากแล้วก็จะเป็นผงซอสนะคะก็ใส่ลงไปนี่โอ้ยทีมงานหิวโหยนะคะจังหวะนี้ คือทีมทีมงานต้องนั่งดูนะคะเพราะมันมีน้อย เดี๋ยวถ้าเราถ้าคลิปนี้ถึงสิบไลค์นะคะ จะซื้อมาเลี้ยงทีมงานนะคะ ช่วยกันกดนะ โอเคนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำในหม้อนี้ก่อนเนาะ ใส่แล้วนะ ใส่ลงไปเลยค่อยๆใส่ นี่ใส่ไปแล้ว รอมันเดือดนะคะ หุยหุยหุย นี่มันเริ่มฟูแล้วทุกคน ทุกคนมันมาแล้ว ทุกคน ทุกคนเห็นไหม ทุกคน ทุกคนเห็นไหมมันร้อนมาก ทุกคนควันออกเลย นี่ใส่น้ำไปเลยนะคะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้มันฟูแบบ ฟูมากแล้วก็จะ ตอนนี้มันแบบ อ่ะมันเลิกร้อนไปแล้วนะคะ อะไรอ่ะ อุ้ยแต่มันร้อนมากเลยทุกคน งั้นเดี๋ยวขอปิดฝาก่อนนะคะ ตอนนี้มีควันออกแต่ว่าทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ ก็ปิดไว้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอให้มันสุกแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้มันจะลอยขึ้นนะคิง ตอนนั้นพี่เคยทำ เฮ้ย เฮ้ย คิงเห็นไหม อันนี้มันจะปุขึ้นมาเลยเห็นไหมเมื่อกี้ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ เจ๋ง เอาใหม่นะ คิงเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ ดูนะพี่ปิดแน่นอนนะ ปิดแน่นอนนะ พอใส่ไปปุ๊บ อ้าว ไหนเป็นงี้อ่ะ ไหนลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ลอยขึ้นมาเหมือนเดิม เฮ้ย ลอยได้ไงอ่ะ เดี๋ยวรอมันสุก สุกแล้วนะคะ นี่นะคะหน้าตาก็จะมีแบบ เห็ดอะไรด้วยนะคะ นี่ เป็นเส้นธรรมดาไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
ไม่รู้นะว่ารสจะเป็นยังไง อืมก็อร่อยนะทุกคน แต่ว่าก็เผ็ด เผ็ด เนาะ รสชาติแปลกมากเปรี้ยวๆยังไงก็ไม่รู้ ใส่น้ำเพิ่มดีกว่า รู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆ เดี๋ยวเราจะลองชิมเห็ด เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเราชิมกันเดี๋ยวเป่ากันมันร้อน อร่อยค่ะทุกคน เผ็ดร้อน
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ